หมาจอนสตูดิโอ
เธอยังไม่ตาย Maria ฉันคิดว่าสัตว์ประหลาดนั่นฆ่าเธอซะแล้ว เธอเจ็บมากไหม
ไม่สักนิดเลยตะบ้อง
Maria ไอสัตว์ประหลาดนั่นมันแทงเธอนะ แล้วก็เลือดกระจายเต็มไปทั่วเลย
ฉันโดนแทง หมายความว่าไง
มันตามล่าพวกเรามาถึงลิฟต์ไง แล้วก็
เจมส์นี่เธอพูดอะไรเนี่ย
ก่อนหน้านี้ไง จำไม่ได้เหรอ
เจมส์ที่รัก เธอเป็นอะไรหรือเปล่า หลังจากที่พวกเราแยกกันที่ทางเดินยาวนั่นเหรอ นี่เธอสับสนระหว่างฉันกับใครหรือเปล่า <laughs> เธอเนี่ยขี้ลืมเสมอเลยนะ ทำตอนที่อยู่โรงแรมได้ไหม
Maria
เธอบอกว่าเอาทุกอย่างมาแล้ว แต่ก็ยังลืมวิดีโอเทปที่เราทำด้วยกัน ฉันก็คิดว่ามันน่าจะอยู่ที่นั่น
เธอรู้เรื่องนั้นได้ยังไง เธอคือ Maria ใช่ไหม
ฉันไม่ใช่แมรี่ของเธอ
งั้นเธอก็คือ Maria
ใช่ ถ้าเธออยากให้ฉันเป็น
ที่ฉันต้องการคือคำตอบต่างหาก
มันไม่สำคัญหรอกว่าฉันเป็นใคร ฉันอยู่เพื่อเธอ เจมส์เห็นไหม ฉันมีตัวตน
สามารถติดตามและติดต่องานได้ที่เพจ Facebook หมาจรสตูดิโอค่ะ ข้างใต้ description นี้เลย กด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 เลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ